สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เป้นะคะ ก็วันนี้ ว่าจะมารีวิวเรื่องของการรักษาพยาบาลนะคะ ค่ารักษาพยาบาลว่า ถ้าหากคุณอยากเข้าโรงพยาบาลเอกชนนะคะ คุณท้องเสียธรรมดาเนี่ย คุณต้องเตรียมค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็ ท้องเสีย ท้องเสียตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ถ่ายหลายรอบแล้ว ตั้งแต่เมื่อวานตอนช่วงบ่ายนะคะ ก็มาวันนี้นะคะ ก็เลย ไม่ได้ตั้งใจจะไปหาหมอหรอก กะว่าจะซื้อซื้อยากินเองนะคะ แต่ว่าพอดีมีธุระที่โรงพยาบาลด้วยนะคะ ก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นที่พญาไทศรีราชาค่ะ แต่ปกติอะไปหาอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนหนึ่งนะนะคะ แล้วก็โรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรีนะ เพราะว่าจริงๆแล้วพญาไทศรีราชาก็ ห่างจากนี่ ไกลพอสมควรละนะคะ ห่างจากนี่ค่อนข้างไกลละขับรถเป็นครึ่งชั่วโมงได้เลยนะคะ ก็ไม่ค่อยได้ไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งส่วนตัวนะว่าค่ารักษาแล้วก็ค่ายาที่นี่ค่อนข้างค่อนข้างแพงเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็เลยมารีวิวว่าถ้าหากคุณ คุณมีอาการปวดท้องแล้วคุณต้องเข้าโรงพยาบาลเอกชนอย่างเช่นพญาไทเนี่ยนะคะ โดยที่คุณไม่ได้มีสวัสดิการอะไรเลยอ่ะ คุณจะต้องจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลอะเท่าไหร่ คุณต้องเตรียมค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มันมันจะเพียงพอไหมนะคะ เดี๋ยวเล่าอย่างนี้ก่อนนะคะ วันนี้ไปพญาไทศรีราชาไปหาหมอนะคะ แต่ว่าตอนที่ไปเวชระเบียนเนี่ยค่ะ แล้วเราเวชระเบียนบอกว่าให้ไปหาตรงหมอตรงอายุรกรรมค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ คนคนหาหมอค่อนข้างเยอะ แล้วอายุรกรรมมันจะเป็นเหมือนกับโรคทั่วไปนะคะ ก็ยิ่งเยอะเข้าไปใหญ่ ตอนแรกเข้าไปตรงโซนอายุรกรรมแล้ว เอ่อ พบว่าคน เยอะมากอะที่ทุกที่นั่งอะค่ะ เต็มนะคะ ที่สำหรับรอวัดไข้วัดความดันนะคะ แล้วก็รอเข้าห้องตรวจเนี่ย คนค่อนข้างเยอะ ตอนแรกก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยไม่ไม่หาดีกว่า ค่อยไว้ไว้หา ตอนที่เรากลับมาที่เอกชนดีกว่าตอนขากลับบ้าน แต่ว่าพอพอรอพอพอดีรอธุระอื่นด้วยก็ใช้เวลานานในการรอก็เลย เอ่อก็ เว้นระยะไปประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมงก็ไปหาใหม่นะคะ ก็คนเริ่มซาซาแล้ว แต่ก็ยังยังค่อนข้างเยอะ ต้องบอกก่อนว่าพญาไทศรีราชาค่ะ จะเป็นโรงพยาบาลเอกชนนะคะ ซึ่งเขารับสวัสดิการของประกันสังคมด้วยนะคะ ทำให้ก็จะมีทั้งบุคคลธรรมดา แล้วก็บุคคลที่ใช้สิทธิประกันสังคม รวมถึง บุคคลที่มีประกันสุขภาพก็จะใช้ที่นี่รวมถึง ชาวต่างชาตินะคะ เพราะว่าพญาไทศรีราชาก็จะโคกับ โคกับบริษัทต่างๆนะคะ เพราะว่าจะมีจะมีผู้ประกอบการที่จะเป็นชาวต่างชาติอย่างเช่นญี่ปุ่นนะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะ ทำให้คนไข้ที่เนี่ยค่อนข้างเยอะเลย โดยเฉพาะตรงตรงโซนอายุรกรรมอ่ะ เพราะว่ามันเป็นอย่างที่เป้บอกไปนะคะ ก็คือเป็นเป็นโซนโรคทั่วไป ท้องเสียปวดหัวตัวร้อนธรรมดาอะไรก็จะเข้าโซนอายุรกรรมทั้งหมดนะคะ ก็ ถ้าเพื่อนๆอะไปโรงพยาบาลไม่ว่าคนจะเยอะหรือจะน้อยอะค่ะ ทุกคนอะป่วยหมดแล้วก็มันเป็นศูนย์รวมถ้าเว้นระยะห่างกันไม่ดีหรือไม่ได้ใส่ผ้าปิดจมูก คือไม่ได้เข้าอยู่แล้วนะ ถ้าไม่ได้ใส่ผ้าปิดจมูกก็รักษาระยะห่างนิดนึงนะคะ แล้วก็ล้างมือล้างมือบ่อยๆนะคะ เราต้องไปจับถ้าหากว่าคือถ้าเราเข้าโรงพยาบาลอะมีเอกสารต่างๆให้เราเซ็นเนี่ยถ้ามีปากกาไปเองก็คงจะดีนะวันนี้ไปก็ไม่ได้เอาไปก็ใช้แอลกอฮอล์พ่นตลอดเลยนะคะ ทั้งก่อน ก่อนก่อนก่อนจับปากกาแล้วก็หลังหลังจับปากกานะคะ ก็พ่นตลอดเลยนะคะ ก็ระวังหน่อยเพราะว่าช่วงนี้โควิด แล้วก็ชลบุรียังอยู่ในใน top top five ด้วยนะคะ ที่ที่คนยังติดโควิดถึงแม้ว่าช่วงนี้จะซาซาไปนะคะ แต่ว่าก็ก็ยังเป็นพื้นที่อันตรายพอสมควรนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของค่ารักษาดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือยาที่เราได้มานะคะ บอกก่อนนะ ก่อนจะรีวิวนะคะ ไม่ได้จะออกมาโจมตีหรือว่าอะไรทั้งนั้นนะคะ แค่ให้เพื่อนๆเตรียมความพร้อมนะคะ ถ้าหากเราต้องเข้าโรงพยาบาลเอกชนเราต้องเตรียมค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เนาะ ไม่ดราม่านะนะคะ ก็อันนี้จะเป็นถุงของพญาไทนะคะณปัจจุบันเนาะก็จะเป็นถุงพลาสติก แต่เมื่อก่อนถ้าไปจำไม่ผิดอ่ะ น่าจะเป็นถุงกระดาษนะคะ แต่ตอนนี้โดยส่วนใหญ่หลายๆโรงพยาบาลก็จะเริ่มรณรงค์เรื่องของถุงและอยากจะให้ทุกคนนะคะเตรียมถุงกันไปเองนะคะ วันนี้ไปหาหมอมานะคะ ค่าใช้จ่ายนี่เลย นี่ ค่าใช้จ่ายลดแล้วนะคะ เหลือ สามพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ดบาทนะคะ วันนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ ยา สองพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด และแล้วก็ค่าบริการทางการแพทย์นะคะ สองร้อยแปดสิบ รวมถึงค่าตรวจวินิจฉัยค่าให้คำปรึกษาอีก ห้าร้อยห้าสิบ ก็ ลดแล้วก็เหลือ สามพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด บาท ก็ถ้าคนมีสวัสดิการไม่รู้นะ ถ้าอันนี้ไปก็มีสวัสดิการนะคะ จริงๆมี ไปมีสวัสดิการด้วยนะคะ มีในเรื่องของประกัน ประกันสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของประกันสังคมด้วย แต่ประกันสังคมไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลนี้นะคะ จะอยู่จุฬารัตน์นะคะ ก็อันเนี้ยเราใช้สิทธิ์ของสวัสดิการนะคะ วันนี้เราได้ยาอะไรมาบ้างนะคะ โอเค อันดับแรกนะคะ ก็จะเป็นในตัวของ ของน้ำน้ำเกลือแร่นะคะ เป็นเกลือแร่รสส้มนะคะ กินไปแล้วนะคะ เป็น ยี่ห้อ อาร์ เอส อะไรอะผง โอ อาร์ เอส นะคะ ก็เป็นยี่ห้อที่ไม่ไม่ค่อยหวานเลย ก็คิดว่าน่าจะโอเคนะคะ อันนี้อันที่หนึ่งเนาะที่เราได้ อ่ะ วางไว้ก่อน อันที่สองนะคะก็จะเป็น ยาชงแก้ท้องเสีย นะคะ อันเนี้ยอันเนี้ยก็ก็มาพร้อมกับแก้วนี้นะคะ ผสมกับน้ำ หนึ่งหนึ่งออนมั้งจ่ายยาเขาบอกประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวผสมน้ำทานเลยนะคะ โอเค อันนี้ที่สองนะ อันที่สามยาแก้โรคกระเพาะนะคะ ก็ไปไปบอกว่าไปเจ็บเจ็บท้องเหมือนเป็นโรคกระเพาะนะคะ หมอก็ให้ยาตัวนี้มาด้วย อันที่สี่ ยา ปรับทางเดินอาหารแก้คลื่นไส้อาเจียนนะคะ สี่ละ อันที่ห้านะคะ ยาฆ่าเชื้อ อันเนี้ย อันเนี้ยหลายๆคนอ่ะ ไม่ไม่ชัด หลายๆคนอ่ะ ก็กินไม่หมดนะคะ อันเนี้ยต่อให้อาการหมดแล้วก็ต้องกินจนกว่ายาเนี้ยจะหมดนะคะ ไม่งั้นจะเกิดอาการดื้อยา บอกใครก็ก็บอกตัวเองเนี่ยแหละค่ะ กินไม่ค่อยหมดเลย ยาฆ่าเชื้อนะคะ ไม่งั้นเราจะดื้อยาแน่ๆนะคะ อ่ะ มีกี่รายการละ ห้ารายการละ ต่อมานะคะ ก็จะเป็น ยาแก้ปวดท้องนะคะ รายการที่หก นี่หกรายการนะคะ ก็วันนี้สรุปค่าใช้จ่ายรวม สามพัน เจ็ดร้อยสิบเจ็ด บาท นี่เท่านี้เลย นะคะ รวมแถมถุงมาอีกหนึ่งใบ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับการรีวิวค่ารักษาพยาบาลนี้นะคะ ที่โรงพยาบาลพญาไทเนาะ ก็ เอ่อเป็นผู้ป่วยนอกนะคะ จริงๆหมอถามว่ากลับบ้านไหวไหม กลับบ้านไหวนะ ถ้ากลับบ้านไม่ไหวได้นอนโรงพยาบาลแน่ๆนะคะ บางคนอาจจะปวดท้องมากๆ ก็ หมอก็กลัวว่าจะกลับบ้านไม่ไหว หรืออาการหนักก็ก็บอกหมอไปตามความจริงนะคะ ว่าว่าเป็นยังไงเนาะ อันนี้เป้ก็มามารีวิวว่าค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลถ้าหากเราไปหา หมอที่โรงพยาบาลเอกชนค่อนข้างสะดวกค่ะ เพราะว่ามีหมอเฉพาะทางอยู่ตลอดเวลานะคะ เกือบ เกือบจะทุกเวลาเลยนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ลองประเมินดูว่าสวัสดิการที่เรามีอ่ะมันเพียงพอกับค่าใช้จ่ายที่เราไปหาหมอไหม ถ้าหากไม่เพียงพออ่ะ เราอาจจะต้องไปหาคลินิกหรือเปล่า หรือจะไปโรงพยาบาลรัฐบาลอะไรที่จัดให้เราก็เราก็มีสวัสดิการตรงนั้นอยู่แล้วที่ที่รัฐบาลช่วยตั้งแต่บัตรทองหรือเป็นสิทธิประกันสังคมเองนะคะเนาะ อ่าก็วันนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ ถ้ามีใครคำถามปรึกษาในเรื่องของประกันสุขภาพนะคะ ก็ถามไปได้เลยนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย